สวัสดีครับกลับมาพบกับใครๆก็เข้าครัวครับวันนี้อาร์มมีเมนูพุดดิ้งที่จะทำในไมโครเวฟมาฝากกันอีกแล้วนั่นก็คือเมนูพุดดิ้งกีวีแอปเปิลนะครับด้วยรสชาติของ2ตัวนี้เมื่อมารวมกันแล้วรับรองว่ารสชาติอร่อยจริงๆนะครับอาร์มก็เลยหยิบเมนูนี้มาทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมเมนูพุดดิ้งกีวีแอปเปิลอย่างแรกเลยนะครับกีวีครับ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ เจลาตินชนิดแผ่น น้ำเชื่อมกลิ่นแอปเปิ้ล น้ำตาลทราย และสุดท้ายเชอร์รี่ครับ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ ครับเรามาเริ่มทำพุดดิ้งกีวีแอปเปิลกันดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกเราจะนำแผ่นเจลาตินนะครับไปแช่ในน้ำเย็นจัดนะครับยิ่งน้ำที่มีน้ำแข็งผสมอยู่ด้วยนี่ก็ยิ่งดีนะครับ เจลาตินของเราจะนุ่มลง ซึ่งตอนนี้อาร์มแช่มาได้ประมาณ 10 นาทีแล้ว เจลาตินของเราก็นิ่มได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักเจลาตินเอาไว้ก่อน เรามาดูที่ตัวพุดดิ้งกันดีกว่าครับ ที่ตัวพุดดิ้งนะครับ เราจะใช้ โยเกิร์ตนะครับ เทใส่ลงภาชนะที่ทนความร้อนหรือสามารถเข้าไมโครเวฟได้ ใส่ โยเกิร์ตลงไป ชึบ ให้หมดเลย จากนั้นตามด้วยน้ำเชื่อมกลิ่นแอปเปิ้ลนะครับ แล้วเราก็คน ให้เข้ากัน สีของเขาจะกลายเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้ครับ โอเค แล้วเราก็จะนำโยเกิร์ตนะครับไปเข้าไมโครเวฟประมาณ 2 นาทีใช้ไฟกลางนะครับทำให้โยเกิร์ตของเราเนี่ยอุ่นลงตัวเล็กน้อย จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำตาลแล้วก็แผ่นเจลาตินกันครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับอาร์มนำโยเกิร์ตที่ผสมกับน้ำเชื่อมกลิ่นแอปเปิลเนี่ยออกมาจากไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะคนให้เขา เย็นลงเล็กน้อยนะครับ พออุ่นๆ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลย นะครับ โยเกิร์ตก็เปรี้ยวละน้ำเชื่อมก็อาจจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ เราก็ต้องใส่น้ำตาลเล็กน้อย เพื่อทำให้รสชาติเนี่ยละมุนมากยิ่งขึ้น คนเลยนะครับ ให้น้ำตาลทรายละลาย โอเค วันนี้เรามีตัวช่วยเป็นพายนะครับ คนง่าย หรือถ้าที่บ้านใครไม่มีก็ใช้ช้อนก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำเจลาตินที่เราแช่น้ำไว้นิ่มๆแบบนี้นะครับใส่ลงไป ก่อนที่เราจะใช้เราจะ บีบน้ำออกเล็กน้อย แล้วก็ใส่ลงไป ทั้งหมด2แผ่น อึ๊บ ใส่ลงไปเลย เจลาตินนะครับเขาจะละลายในน้ำร้อนนะครับหรือน้ำอุ่นๆก็เริ่มละลายแล้วนะครับถ้าเราแช่ในน้ำเย็นเนี่ยเขาก็จะนุ่มตัวลงแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ละลาย จริงๆเจลาตินชนิดแผ่นนี้จะละลายในน้ำอุณหภูมิห้องด้วยนะครับก่อนใช้อย่าลืมเช็คอุณหภูมิของน้ำก่อนที่เราจะแช่ลงไปด้วยนะครับ โอเคตอนนี้เจลาติน ละลายดีหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเทใส่ลงในภาชนะจัดเสิร์ฟของเรา พักตรงนี้ก่อน วันนี้อามจะเสิร์ฟเป็นแก้วช็อตนะครับทรงสูงซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่นให้มันดูน่ารักนิดนึงนะครับคือเราจะทำให้มันเอียงๆนี่อามก็ใช้ถ้วยน้ำจิ้มที่อยู่ที่บ้านนะครับรองไว้ข้างล่างหรือจะมีถ้วยซูเฟ่ถ้วยน้ำจิ้มอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับพอให้แก้วเนี่ยเอียงเล็กน้อยแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเท ใส่ลงไปนะครับซึ่งการเทเนี่ยเราก็จะใช้ภาชนะที่มีปากนิดนึงนะครับเวลาเทจะได้ง่ายๆเนาะ เราก็จะเท ข้างๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้พอ ลงไป ประมาณเศษ2/3ของแก้วนะครับ ให้มีลูกเล่นกันนิดนึง โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำพุดดิ้งของเรานะครับเข้าไปแช่ในตู้เย็นนะครับรอให้ เนื้อพุดดิ้งเนี่ยเซตตัวก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้วยกีวีแล้วก็มีน้ำเชื่อมพร้อมกับเชอร์รี่ข้างบนด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเอาไปเข้าตู้เย็นก่อนนะครับ โอเคครับถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะมาตกแต่งตัวพุดดิ้งกันนี่คือหน้าตาพุดดิ้งนะครับนี่ เมื่อเซตตัวแล้วก็จะมีเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งอย่างนี้นะครับสวยงาม ก่อนอื่นเราต้องมาเตรียมผลไม้ก่อนนะครับวันนี้อย่างที่ชื่อ ขนมนะครับก็คือ กีวีแอปเปิลนะครับแอปเปิลไปละต่อไปก็จะมาดูที่กีวีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นกีวีให้เป็นเต๋าเล็กๆนะครับ นี่ หั่นตามขวางก่อน ชึบ จากนั้น เราก็หั่น ตามยาว ชึบ ไม่ต้องหั่นบางมากก็ได้นะครับ จะได้มีเนื้อสัมผัสหน่อยถ้าหั่นบางเกินเดี๋ยว เคี้ยวไปไม่ได้รสชาติของตัวกีวีเลยนะครับ โอเค ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกีวี นี่พักไว้ ขอเช็ดมือนิดนึงครับ โอเค ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการ ตกแต่งแล้วนะครับ เดี๋ยวอาร์มจะเอากีวีนะครับ ใส่ลงไปในแต่ละถ้วย นะครับ ให้พอดีกับขอบแก้วเลย อึบ อึบใส่ลงไป เนื่องจากตัวกีวีนะครับเขามี เม็ดสีดำๆตรงกลางนะครับทำให้ดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะฮะ ดูน่าสนใจ ใส่ลงไป พุดดิ้งวันนี้จะออกรสเปรี้ยว อมหวานนะครับ โอเคพอดีเลย สำหรับกีวีประมาณ1ลูกนะฮะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำเชื่อมนะครับกลิ่นแอปเปิลที่เรา มีอยู่ในส่วนผสมของตัวพุดดิ้งนะครับ ด้านบน ฟืบ นี่ เล็กน้อย โอเค อันไหนน้อยอยู่ ปึ๊บ ใส่หรือยัง โอเค หอมมากเลยอ่ะ กีวีแอนด์แอปเปิล นะครับ โอเค มีเขียวแล้วขอสีแดง ตัดนิดนึงนะครับ ด้วยเชอรี่นะครับ เชอรี่เชื่อม top ด้านบน ดูดีมีชาติตระกูลมาก พร้อมสำหรับ เมนูปาร์ตี้แล้วนะครับ งานเลี้ยงสังสรรค์ก็อย่าลืมเอา เมนูพุดดิ้งกีวีแอปเปิลนะครับ ไปทำกันด้วย โอ้โห สีสันสวยงาม ขอเก็บกีวี นิดนึงนะครับ โอเค สวยงามมากๆเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูนะครับ สูตรในการทำเมนูพุดดิ้งกีวีแอปเปิลนี้ได้นะครับ ที่channel ของเราที่ foodtravel.tv นะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปแจกพุดดิ้งให้กับพี่ๆทานก่อนนะครับ สวัสดีครับ